มาครับมาดูเจ้าขาวครับ เฮ้ยขาว ขาวเอ้ย ไงลูก ฮะ ยังไง แหมแลบลิ้นแลบลิ้นหิว กินใช่ไหมข้าวกินไหม กินไหม ฮะ กิน กินใช่ไหม มามามาถ้าจะกิน นี่ครับ กินแล้วนะครับ ลุงเพชรก็ได้ซื้อข้าวมานะครับสิบบาทนะครับ แล้วก็ไก่นะครับสองไม้นะครับ เฮ้ย อร่อยไหมขาวฮะ อร่อยไหม อ๋อคาบออกเลยนะครับคาบออกเลย แซ่บมากบอกว่าแซ่บมาก แซ่บมากเลย แป๊บเดียวหมดแล้ว โอ้ สงสัยจะหิวมากเลย มาครับเดี๋ยวลุงเพชรพาไปดูลูกมันเนาะ มานะครับ ไอตัวเล็กเอ้ย หาตัวเล็กนะครับลูกเจ้าขาวนะครับแน่แน่แน่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่ตัวเมียนะครับตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมียนะครับ เนี่ย แน่แน่แน่ไอ้เจ้าขาวนี่เจ้าขาวเจ้าขาวหน้าดำ เจ้าขาวหน้าดำนะครับเนี่ย แน่แน่ แน่แน่ แน่ ฮัตเตอร์ฮัตเตอร์ นี่นี่ นี่นี่นี่ นั่นไงลูกฮะ นั่นไงตัวเล็กฮะ ตัวเล็กเอ้ย อ้าวขาวแม่มาแล้วครับแม่มาแล้ว จะเอานมให้ลูกกินเหรอฮะ นมให้ลูกกินเลย กินน้ำเปล่าขาว ขาวกินน้ำเปล่า หืม เอานมให้ลูกเลยไหนอ่ะสามตัวอยู่ไหนอ่ะ มาเลยมาเลย มาดูลูกเลย นอน อ่ะตัวเล็กโอ้ทำไมตัวโตสองตัวนะ เอาดูลูกดิ ตัวเล็กมาเลย อ่ะตัวเล็กเอ้ย อ่ะตัวเล็ก ว่ามันตัวโตเลย สองตัวนี้ตัวโตมากเลย ออกมาเลยลูกออกมาเลย ออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้มาแล้ว โอ้ไอตัวอ้วนจำม่ำเลยนะครับ ขาวมาเลยมาหาลูกเลยเร็ว มาหาลูกเร็ว มา จำม่ำเลยครับจำม่ำเลยตัวนี้จำม่ำเลยโน่นแม่อยู่โน่น ตัวนึง